สวัสดีครับ ก็พบกันอีกนะครับสำหรับ การเรียนหมากฮอสพื้นฐาน โดยเซียนเก้านะครับนะครับ ก็ เป็นประจำนะครับทุกวัน เสาร์นะครับนะก็จะเป็นการรับมาตรฐานด้วยสามตัวเรียงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามนะครับกดที่กระดิ่งนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนะครับก็ คอมเมนต์มาได้ติชมมาได้นะครับแชร์ไปได้นะครับนะครับ เรามาเรียน รู้หมากฮอสกันนะครับถ้าท่านเป็น คนหนึ่งที่ ชอบชื่นชมหมากฮอสอยากศึกษาเทคนิควิธีการที่มันถูกต้องนะครับ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวังครับนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ทำไปแล้ว หกคลิปนะครับสำหรับซีรีส์ชุดนี้นะครับนะครับก็ ยังไม่จบง่ายนะครับเรายังอยู่ในรูปของ มาตรฐานนะครับเต็มรูปนะครับที่มีการ แลกออกด้านข้างนะครับครับนะ ซึ่งนะ บางท่านนะโดยเฉพาะครูผู้ฝึกสอนนะครับ นะ ไม่ได้สอนถึงตรงนี้ให้กับ เยาวชนไม่ได้สอนให้กับเด็กนะครับนะ พอไปแข่งก็อาจจะเนื่องด้วยมีเวลาจำกัดหรืออาจจะ ไม่ได้เจาะลึกที่จุดนี้นะครับก็อาจจะพลาดได้นะครับ นะครับนะ ก็คือกินไปด้านข้างนะครับนะครับ คลิปก่อนหน้าผมได้พูดไปแล้วนะครับว่านะ การขึ้นที่รัดกุมของฝั่งขาวดีที่สุดก็คือตัวนี้นะครับนะมันทำให้ ดำต้องยกตัวเดียวนะครับนะถึงจะเสมอได้นะครับ ครับ ครับ อ่า อ่า ตรงนี้นิดหนึ่งนะก็จะมีบางบางท่านนะไม่รู้ เข้ามาในรูปนี้นะครับซึ่งเป็นรูปแพ้ เดี๋ยวผมจะ พูดละเอียดในคลิปหลังๆนะครับ ถอยไปทีละจุดนะครับถอยไปทีละจุด ครับจริงๆต้องสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดรอจังหวะนะครับ นะครับ เราไม่สามารถทิ้งร่มได้นะครับเพราะว่ามันติดรูปแพ้นะครับ โอเคนะครับ พอมาเป็นจังหวะนี้นะผมอธิบายตัวนี้ไปแล้วนะครับนะ ก็จะอธิบายตัวนี้นะครับนะฝั่งดำคลิปที่หกผมอธิบายตัวนี้ไปนะซึ่งเสมอได้เหมือนกันนะครับ นะ คลิปนี้ผมจะพูดถึงตัวนี้นะครับนะครับนะก็จะเริ่มกันจากจุดนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือเป็นไงครับเขาตั้งทรงมาแข็งแกร่งเลยใช่ไหมนะครับนะ ถ้าเราทำลายไม่ได้เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับนะครับก็คือหลบหลบไปหลบไปนะครับ เขาก็จะต้องแทรกลงมาแล้วนะครับนะครับไม่งั้นแต้มเขาจะหมดนะครับเนี่ยหมดนะครับ เขาแทรกลงมานะครับนะ จังหวะนี้นะครับนะ ให้เราสวนตัวนี้นะครับสวนตัวนี้นะครับ สวนตัวนี้ไปนะครับนะ กินตัวนี้เป็นไงกินตัวนี้แลกสาม กินตัวนี้คนละตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแสดงทางนี้ก่อนนะ ครับนะ ซึ่ง เขา ได้เปรียบเยอะนะครับนะ เนื่องจากกินก่อนนะครับนะครับ อันนี้ก็ต้องหลบขึ้นนี่ใช่ไหมครับมานี่ก็เจอ เข้าลุกคาดแบบนี้ก็จบนะครับ อันนี้ก็ต้องหลบนะครับ ขาวก็ขึ้นครับขึ้นขึ้นประมาณ ขึ้นประมาณนี้ก็ได้นะ ขึ้นไปนะครับบังคับไม่ให้เบี้ยนี้ขยับด้วยนะเดี๋ยวเราจะ เอาเยอะนะครับ ดำลงนะครับขาวขึ้นนะครับนะ ถ้าเข้าเป็นไงครับนะ ถ้าเข้าก็แค่นะครับ นี่นะได้สามต่อนะครับ นะครับ ถ้ายังไม่เข้าก็ขยับได้ตาหนึ่งนะครับเราก็ไปเร่งเหมือนเดิมนะครับไปเร่งเหมือนเดิมนะครับ เข้านี้ก็เฉยเข้านี้ก็ กลับไปที่เดิมนะครับก็สามต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ดำเลือก จังหวะผิดเลือกเลือกตาเดินผิดนะครับ มาดูกันในเกมที่สอง จริงๆว่าจะอัดไว้ล่วงหน้านะครับแต่อัดไปแล้วช่วงกลางวันมัน โทรศัพท์มันร้อนนะครับ เครื่องก็เลยดับไปเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะ ได้อัปโหลดคลิปนะแล้วก็มาช้านิดนึงนะครับ แทรกลงนะครับ ก็สวนนะครับ กินตัวนี้นะครับ จังหวะนี้ก็คือ ดำเข้าฮอตไม่ได้นะครับนะถ้าเข้านี้ ขาวก็เข้าสวนนี้ใช่ไหม กินนี่นะ ดำก็กินสองก็ชนะนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าตานี้ไม่ดีอีกนะครับเพราะว่า ขาวเลือกกินสองทางเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ ดำ ไม่ควรที่จะเข้านะครับ ก็อาจจะหลบตัวนี้ก่อน ขาวก็ยังไม่เข้านะครับเข้ายังไม่ได้นะเข้าเขาก็สวนได้นะครับ สวนได้นะครับ ขึ้นมาขวางครับ นี่ดำก็เข้าไม่ได้อีกทีนี้ ดำเข้าไม่ได้ดำก็เป็นไง แลกสอง แลกสองกินสองมานี่ไม่มีประโยชน์นะครับในขณะที่ขาวเป็นไง ไปสองฮอตนะครับอันนี้ได้เปรียบนะครับชนะไม่ยากนะครับ ดำต้องขึ้นนี้นะครับดำต้องขึ้นนี้นะครับ ขาวก็ต้องเข้าฮอตนะครับเข้าฮอตนะ เข้าไหนครับ เข้านี้ก่อน เข้านี้ดำก็จะปิดนะครับปิด นะครับ ดำถอยฮอต อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดำเข้าฮอต ขาวถอยฮอตแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรืออย่างนี้นะก็จะโดนนะครับโดน โดนตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็แพ้ไปนะครับ ครับ โอเคนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือ ดำเดินผิด แล้วขาวก็ไปผิดตอนเข้าฮอตนะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น ดำเดินผิดนะขาวไม่ผิดนะ หมากฮอสก็เป็นเรื่องของ ความถูกต้องแม่นยำนะครับนะครับนะ โชคชะตา โชคลาภโชคดวงนะครับมันมันสู้ไม่ได้นะครับกับ การศึกษาการศึกษาค้นคว้านะครับ เข้ามาดูก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับอย่ารอจนอายุเยอะแล้วมาฝึก ถูกวิธีนะครับ ก็จะเป็นการลองผิดลองถูกนะผมไม่ได้ว่าท่านที่ผู้สูงอายุนะ เมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกว่าเออมันเป็นสูตรมันเป็น วิชา นะครับเมื่อนั้นแหละท่านเริ่มเก่งนะครับ แต่ถ้ายังเป็นประเภทลองผิดลองถูกเอ๊ะ โชคไม่ดีโชคไม่เข้าข้างอะไรอย่างนี้นะอันอันนั้นก็จะ ต้องฝึกฝนกันต่อนะครับ อ่านี่นี่คือแทรกแทรกลงมานี่ผิดนะครับแทรกลงมานี่ผิด ครับ อ่า นะครับ ดำขึ้นอ่าทีนี้ขาวเข้าให้ถูกครับขาวเข้าให้ถูกนะครับ อันนี้ก็เข้ากินไม่ได้อยู่ดีนะครับเข้ากินไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ่า ครับ เข้ากินนี่ นะก็ดึงง่ายๆนะ ได้สามต่อนะ โอเคเพราะฉะนั้นก็เดินต่อครับเดินต่อ จังหวะนี้ดำก็เอา ฮอตมากด ตานี้นะครับถ้าตานี้ ดำเล่นเหมือนเดิมนะครับขาวต้องเอาฮอตมากด กดตานี้นะครับกดตานี้ สมมุติว่า ยังไง สมมุติว่าไปแบบนี้นะไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดน่าจะเปิดเปิดธรรมดานะครับเปิดธรรมดากินสองต่อธรรมดา ได้เปรียบตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าได้เปรียบตัวนะครับดำย่อมไม่แลกนะครับเพราะว่าตัวน้อยกว่านะครับก็หลบนะครับ จังหวะนี้ก็ ขาวก็ขึ้นไปครับขึ้นไปนะครับขึ้นไป นะครับ ดำก็ลงอีกอ่ะลงอีก อาจจะขึ้นนี่ก่อนนะครับขึ้นนี่ก่อน นะครับ ดำเข้าฮอตนะ เข้าฮอตก็คงดึงอีกทีอะครับดึงอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าก็ดึงให้หมดเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ มาฝึกอีกนิดนึง ตรงนี้ไม่เคยมีใครอธิบายนะ จริงๆก็จะไปมุ่งกันไปเสมอทั้งสองฝั่งแต้มง่ายๆนะครับ แต่พอ ไปเล่นจริงเออ อีกฝ่ายอาจจะเดินผิดเรารู้ว่าเดินผิดแหละแต่เราไม่ได้ดูมานะครับนะก็จะกลายเป็นคิดสดแข่งกันนะครับ นะ ผมอาจจะ ไปช้านิดนึงนะเอ่อตอนนี้นะครับนะ ก็คือ เน้นกลางกระดานให้นะครับ อันนี้นะ สวนไป นะครับ ฝั่งดำเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวขาว ดำกินขาวกินดำ ขาว ขึ้นนะ อันนี้เข้าฮอตโท ไปอ่ะกดนะครับนะ จังหวะนี้นะดำถ้าดำเข้าฮอต เข้านี้ไม่ได้อยู่แล้วสามต่อ นะครับ เข้านี้นะ เข้านี้ก็ให้สวนเลยครับสวนนะครับกินไหนก็ได้ผลเหมือนเดิมนะครับนะเช่นเอาฮอตกินนะครับ ยันเบี้ยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกิน ซับซ้อนที่สวยงามนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับนะผมก็แสดงให้เห็นนะครับ จังหวะที่ ดำนะครับ ทำผิดนะครับเดินผิดนะครับนะ นะครับ จริงๆจะขออภัยครับจริงๆแล้วรูปนี้ก็คือต้องต่ออย่างเดียวนะครับต้องต่ออย่างเดียวนะครับนะ พอแทรกมานี้นะแพ้หมดเลยนะครับแพ้หมดเลยนะก็ สำหรับ ตัวนี้ผมจะอธิบายในสัปดาห์หน้านะครับนะครับก็ ฝากกด แชร์กดถูกใจนะครับนะติดตามชมนะครับเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปคลิปดีๆเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับนะมันก็จะเตือนที่โทรศัพท์ของท่านนะครับถ้าชอบแนวนี้ก็เชิญครับเชิญครับมาหาความรู้กันนะครับนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากนะครับเซียนเก้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ